สวัสดีทุกคน ฉันชื่ออาวีว่า เป็นนักออกแบบและนักการศึกษาที่ Elementor ขอต้อนรับคุณเข้าสู่คอร์ส การสร้าง blog ด้วย Elementor ในคอร์สนี้เราจะสร้างเว็บ blog เต็มรูปแบบโดยไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ wordpress หรือการออกแบบเว็บไซต์มาก่อน คอร์สนี้ครอบคลุมพื้นฐานการสร้าง blog และโครงสร้าง wordpress wordpress Dashboard และการตั้งค่า การเลือกและติดตั้ง Elementor Template บนเว็บไซต์ของคุณ การใช้ Elementor Editor เพื่อปรับแต่งและจัดรูปแบบเว็บไซต์ จัดการและจัดรูปแบบส่วนต่างๆของเว็บไซต์โดยใช้ Theme Builder การเพิ่มโพสต์ ปรับสไตล์ให้โพสต์ การเพิ่มและจัดการหน้าอาร์ไคฟ์จัดการหน้าเว็บเมื่อไม่พบหน้าเว็บนั้น สร้างหน้าลิงก์สำหรับโซเชียลมีเดีย จัดการกับผู้เขียนหลายคนใน blog ของคุณ ใช้งานเทคนิคต่างๆที่เป็นประโยชน์ และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเราจะสรุปหลักสูตรและทบทวนผลลัพธ์ของเรา เราได้สร้างหลักสูตรนี้สำหรับ blogger โดยเฉพาะ เพื่อสอนวิธีใช้ Elementor เพื่อสร้างและจัดการเว็บ blog ให้ออกมาสวยงาม และมีประสิทธิภาพมากที่สุด เราจะสร้างเว็บไซต์และ blog ชื่อ Sanda Travel ซึ่งเขียนโดย blogger Sander Bank ซึ่งผันตัวจากนักบัญชีมาเป็นนักเดินทาง หลังออกจากงาน เขาเริ่มเดินทาง ถ่ายภาพและเขียนเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของเขา เขาเน้นไปที่การเดินทางพร้อมกับการหาเลี้ยงชีพ และเขียนบทความเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นทำตาม passion ของตัวเอง และในขณะที่ blog นี้เน้นไปที่การถ่ายภาพและการเดินทาง คุณสามารถใช้ความรู้และเทคนิคต่างๆ ที่ได้เรียนรู้ในคอร์สนี้ เพื่อปรับใช้กับเว็บไซต์ของคุณ ซึ่งคอร์สนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณอย่างแน่นอน สิ่งที่คุณจะต้องมีคือ เว็บไซต์ wordpress Plugin Elementor ทั้งตัวฟรีและตัวโปร และธีม Hello Elementor ติดตั้งให้เรียบร้อยในเว็บไซต์ของคุณ ฉันแนะนำให้คุณติดตั้งทั้งหมดบนเว็บไซต์ใหม่ ถ้าหากคุณยังไม่มี wordpress หรือ Elementor สามารถดูได้ที่เว็บไซต์แชร์กับหมี เริ่มต้นเพียง สามร้อย บาทเท่านั้น ในคอร์สนี้เราจะได้ออกแบบหน้าแรก หน้าเกี่ยวกับเรา และหน้าติดต่อเรา สไตล์ของ blog post หน้า สี่ศูนย์สี่ และหน้าลิงก์ไปหน้าเว็บอื่น ๆ นอกจากนี้เราจะได้ปรับแต่ง site header ด้วย Pop-up Navigation Menu และเราจะได้เรียนรู้เคล็ดลับและเทคนิคต่างๆ อีกมากมาย รวมทั้งวิธีการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับเว็บไซต์ของคุณ ระหว่างที่เรียนอยู่ ถ้าบทไหนคุณเข้าใจอยู่แล้วก็สามารถที่จะเลื่อนผ่านไปได้เลย อย่าลืม bookmark หลักสูตรนี้ไว้เพื่อที่คุณจะได้กลับมาดูได้ทุกเมื่อ ถ้าหากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปเริ่มเรียนบทแรกของเรากันเลยดีกว่า แล้วเจอกัน